สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับมะม่วง Mango Gaming อีกเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวนะ มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาว่ารีวิว mod ที่ผมใช้หน่อยนะ รีวิวมาให้ดูหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มารีวิว mod นะครับที่ผมใช้บ่อยๆ ใช้ประจำประจำเลยแล้วกันเนาะ เอทั้งเกม American Truck เลยครับ ATS แล้วก็ Euro Truck Simulator สอง เลยนะ รวบในคลิปเดียวเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ยาวนะครับ มันไม่ได้เยอะ แต่ถามว่า mod เยอะไหมเยอะ <laughs> แต่แต่ว่าน่าจะไม่ยาวนะครับนะโอเคก็เริ่มจาก ATS ก่อนแล้วกันเลยนะครับ หรือ American Truck ที่เรารู้จักกันนะฮะที่ใช้ประจำอันนี้พวกนี้ผมจะพูดแต่ mod ที่ผมใช้ประจำแล้วกันเนาะอันนี้มันเป็นพวก mod skin นะครับ mod เอ่อเรียกอะไรสีรถลายของรถนะครับ พวกนี้นะผมส่วนมากก็ถ้าลายของรถ ผมก็จะใช้ใน Steam Workshop อ่า mod จะมี สอง แบบมี Steam Workshop กับในโหลดในเว็บไซต์เนาะนะฮะก็เพื่อนๆก็ไปดูได้นะครับ ไปหาดูได้ว่าในเว็บไซต์ต่างๆที่เขาปล่อย mod กันนะแล้วก็ใน Steam Workshop นะความต่างกันก็คือ Steam Workshop เนี่ยเราสามารถกดเข้าไปที่ Steam Workshop แล้วก็ไปเลือกนะฮะอย่างสมมติผมจะเอา mod นี้ใช่ไหมผมกดปุ๊บเข้ามากดสมัครสมาชิกปุ๊บมันจะดาวน์โหลดเข้ามาใน Steam ให้เลยครับในหน้า mod ให้เลย เราไม่ต้องไปเอามาใส่ในมายัดในโฟลเดอร์ mod นะอ่าอันนี้ที่เขาบอกว่า mod ใน Steam Workshop นะก็ประมาณนี้ ส่วนใน mod ตามเว็บไซต์ต้องไปโหลดไฟล์แล้วเอามายัดไว้ในโฟลเดอร์ mod นะครับ ส่วนวิธีลง mod แบบนั้นลอง search ดูใน YouTube นะ มีทำหลายช่องเลยนะครับ ผมไม่ทำนะ เพราะว่าเขาทำมาหลายช่องแล้วนะ โอเค อ่า มาไล่จาก mod ที่ผมใช้ประจำก็จะมีอ่าเสียงเครื่องก่อนนะครับ อ่า ผมเอาแบ่งเป็น Engine ก่อนแล้วกันนะ Engine อยู่ไหนวะ เดี๋ยวอ่า Engine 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 เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ Truck Touring Pack เดี๋ยวนะ อยู่ในไม่ใช่สิอ่ะทำไมมันไม่มี Engine ล่ะไอ้ Physics ยู ไอ Cargo เป็นอ่ะ Sound Sound มันจะเป็น Sound ครับ ไม่ใช่ Engine โทษที อ่า Sound Sound ที่ผมใช้อ่าที่ผมมีแล้วกันแล้วก็ใช้อยู่เรื่อยๆนะครับ ก็จะมีอ่าเสียงภายในนะครับ Interior and Effect Pack Volvo วี เอ็น แอล วี เอ็น แอล ก็ Volvo ในตัวใหม่ที่ผมขับอยู่ใน American Truck นะครับ ที่ผมเล่นไอ้ Mango The Series นะฮะ ผมใช้ อันนี้เป็นเสียงภายในก็เสียงพวกเสียงภายในกับเสียงเอฟเฟกต์นะ พวกลม เวลา jack jack brake พวก Engine Brake อะไรอีกอะ Retarder อ่าแล้วก็เสียงเบรกมืออ่าเสียง เอฟเฟกต์ทั้งหลายแหล่ฮะที่เกี่ยวกับรถนะ ทั้งภายในและภายนอกนะครับ ก็มันจะเขียนไว้นะ Volvo เป็นรุ่นนะเพื่อนๆเนี่ย ถ้าคลิกไอ้นี่มามันจะบอกเลยนะว่าเป็นรุ่นของมันนะครับ เป็นของเฉพาะ Volvo นะ วี เอ็น แอล ด้วยนะ เออ เพราะว่าอันนี้เป็น mod ซื้อนะครับ mod ซื้อนะ อ่าต้องออกตัวก่อนว่า mod ที่ผมใช้ทั้งหมดเนี่ยที่เป็นเจาะจงเฉพาะรุ่นเนี่ยจะ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะ ผมซื้อมาเล่นเองนะครับ ออกตัวไว้ก่อนนะ <laughs> ดังนั้นเพื่อนๆอยากได้ mod ตัวไหนก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมเอาลิงก์แปะให้นะครับ ผมจะไม่ได้แปะไว้ใน description นะ เอาไว้ถ้าเขาเป็นสปอนเซอร์แล้วเดี๋ยวผมจะมาแปะให้เขานะครับ <laughs> นะ อันนี้ก็เป็นเสียงภายในนะครับ ส่วนเสียงเครื่องก็จะมี Volvo วี เอ็น แอล ดี สิบสาม ที ซี นะฮะ Sound Engine Pack นะตัวนี้ก็ใส่กับ Volvo วี เอ็น แอล นะครับ แล้วก็ Master Reverb ตัวนี้เป็นเสียง เวลาเข้าอุโมงค์ เวลาที่ฟังจากใกล้ๆรถออกมาไกลๆรถ ฟังด้านซ้ายด้านขวา อ่ะจ้ะคือตัวนี้นะครับ มันเป็นเขาเรียกอะไรเสียงก้องเสียงที่เกี่ยวที่เขาผมแปลมันคือเสียงที่ มันแตกต่างกันระหว่างมุมอะไรประมาณนี้นะเข้าอุโมงค์ก็จะมีเสียงก้องในอุโมงค์ออกมาวิ่งผ่านตรงนู้นตรงนี้เขาไม่รู้อ่ะเขาทำมาไงแต่เสียงมันก็แตกต่างกันนะ ส่วนอันนี้เขาแถมมาให้ในแพ็คนะครับ เวลาที่ผมซื้ออ่าพวก แพ็ค mod เครื่องเสียงเครื่องเขานะครับเนาะแล้วก็จะมี Cat ครับ Cat ซี สิบหก อันนี้เป็นเสียงเครื่องนะ Cat ซี สิบหก นะฮะ Cat นี่มีหลายรุ่นนะเพื่อนๆอ่าอันนี้เป็นของ C-Mod นะครับซาวเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมจะใช้ของ C-Mod นะเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นนะโลโก้ของเว็บไซต์เขานะ C-Mod นะครับ ซี สิบหก โอ้ C Cat นี่มีหลายรุ่นมากเลย ถ้าเพื่อนๆอยาก มีรุ่นไหนชอบรุ่นไหนก็ไปฟังใน YouTube นะ Search C-Mod นะครับ ไปฟังดูแล้วก็ไปซื้อในเว็บเขาได้เลยนะครับเขามีแปะลิงก์อยู่แล้วนะ C-Mod นะครับ อ่ะแล้วก็จะมี Cummins Cummins เอ็กซ์ สิบห้า ตัวนี้ผมไม่ค่อยได้เล่น แรกอ่าเล่นแรกๆ สมัยตอนที่ผมเล่นรถเอ่อ อะไรนะ Freightliner Freightliner Cascadia อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เล่นอยู่อันนั้นเล่นอยู่นะฮะ แล้วก็ มี เดี๋ยวนะฮะ อ่า เอ็กซ์ สิบห้า ตัวนี้เป็นเสียงเครื่องค่อนข้างเงียบ ถ้าใครใครชอบเสียงไม่ดังมากก็ตัวนี้นะครับ แนะนำตัวนี้ Cummins เอ็กซ์ สิบห้า นะครับ แล้วก็มี Cummins Big Cam อ่าตัวนี้นะครับ Big Cam แล้วก็มี Cummins เอ็น สิบสี่ นะครับ อันนี้เป็นเสียงเครื่องนะ นะครับ Sound and Engine Pack นะแล้วก็ตัวนี้เป็นเสียงลม เสียงยาง ยางของรถ แล้วก็ยางของเทรลเลอร์นะฮะอันนี้เขาแถมมาให้ผมนะฮะมีให้โหลดฟรีสำหรับคนที่ซื้อ mod เขานะครับ Wind and Tide and Trailer นะครับ มันจะดังมีเสียงลมวิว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 ถ้าฟังดีๆนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Cummins เอ็กซ์ สิบห้า ตัวนี้ที่มี สอง อันมันจะมี Open Dub ตัวหนึ่งนะฮะ Open Dub นี้ไว้สำหรับ เวลาที่เราไปโหลดรถที่ อ่าเขาไม่ได้ทำคือเครื่องแต่ละรุ่นเนี่ยเขาจะทำมาเพื่อให้ support เขาจะมีอยู่ในในในเขาเรียกอะไรในไฟล์เขาเนาะเขาจะบอกอยู่เวลาเราจะซื้อเราสามารถกดเข้าไปดูได้ว่าเครื่องตัวเนี้ยใส่กับรถรุ่นอะไรได้บ้าง ในกรณีที่เราอยากเล่นรถเรา ที่มันใส่เครื่องตัวนี้ไม่ได้ เราสามารถไป add เพิ่มได้ หนึ่งรุ่น ผมเคย add แค่หนึ่งรุ่นนะ แต่มากกว่านั้นผมก็ไม่เคยทำเหมือนกัน Open Draft นี่ผมไม่ค่อยเซียน ผมไม่พูดถึงละกัน แต่มันสามารถทำได้ก็ลองไปหาข้อมูลดูใน YouTube นะครับ Open Draft ทำไงเนาะโอเคนะครับ แล้วก็มีอ่าอันนี้อันเดียวกันแพ็ค เอ็กซ์ สิบห้า เนี่ยนะฮะ แล้วก็มี พี ดับเบิลยู นะฮะ พี ดับเบิลยู Interior and Effect ก็คืออ่าเมื่อกี้ของ Volvo ใช่ไหม อันนี้เป็นของ พี ดับเบิลยู นะฮะ พี ดับเบิลยู นี่ใช้ได้อ่าทุกรุ่นในเกม รวมถึงรถ mod ที่ผมซื้อมาด้วยนะครับ อ่าสามเจ็ดแปด สามเจ็ดเก้า สามแปดแปด สามแปดเก้า ใช้ได้หมดเลยนะครับ ที่เป็น พี ดับเบิลยู เขาทำมา support mod ของ John Ruda ด้วย รถที่ผมเล่น รถ mod ที่ผมเล่น เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับเนาะก็อันนี้เป็นเสียงภายในกับเสียงเอฟเฟกต์นะฮะก็ที่ผมบอกมีเสียงลมเสียงเบรกเสียงอะไรเนาะโอเค แล้วก็ Kenworth เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะเสียงภายในก็มีรุ่นของมันนะครับ ไม่ได้ซื้อไฟล์เดียวแล้วใช้ได้ทุกรุ่นนะ เพื่อนๆถ้าไปตามคลิปผมก็จะเห็นความแตกต่างนะครับ Kenworth มันก็จะมีของมันนะ พี ดับเบิลยู ก็ของมัน Volvo ก็ของมันนะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆชอบรุ่นไหนก็ซื้อรุ่นนั้นนะแต่ผมเล่นหลายรุ่นผมก็เลยซื้อหลายรุ่นนะครับนะอันนี้ของ Kenworth นะฮะแล้วก็มีอันเนี้ยผมยังไม่เคยลอง เอ่อผมแปลมาแล้วผมจำไม่ได้ผมละไว้ก่อนแล้วกัน ก็เป็นพวกของ John Ruda เหมือนกันนะอันนี้ นะครับ แล้วก็มี Sound Engine Pack ดี ดี หกศูนย์ หกสี่ แอล อ่ะตัวนี้ที่ผมชอบเล่นนะ ที่ผมเล่นบ่อยๆ จะมี ดี ดี หกศูนย์ หกสี่ แอล กับ Cat Cat ซี สิบหก นะฮะ ผมค่อนข้างชอบเสียงเครื่องเขานะ นะครับอ่าแล้วก็มีเสียงภายในของ จี สาม Pad นะฮะอันนี้ใช้ได้กับทุกรุ่นในเกมนะครับ เป็นเสียงกลางๆที่เขาทำมาให้นะครับ เวลาเราไปเล่นรถในเกมแล้วเราไม่ชอบเสียงภายในที่เวลารถมัน สะเทือนแล้วมันจะมีเสียงของแบบ ชนกันคุกคิกคุกคิกอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เสียงเบรก อันนี้เป็นเสียงกลางนะครับ จี สาม เนี่ยนะฮะ ใช้ได้กับทุกรุ่นอันนี้ในเกมนะครับเขาทำมานะ โอเค แล้วก็ของ C-Mod เนี่ย ถ้าเราใช้เสียงภายในคู่กับเสียงเครื่อง แต่ละรุ่นเสียงจะออกมาต่างกัน อย่างสมมุติ พี ดับเบิลยู เนี่ย ถ้าเป็น ผมเล่นกับ รถในเกม ก็จะอีกอีกเสียงหนึ่งนะฮะ ถ้าเป็นรถ mod ก็จะอีกเสียงหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ โทษฮะ ใช้กับเครื่อง ซี สิบหก ก็จะอีกเสียงหนึ่ง ใช้กับเครื่อง Big Cam ก็จะอีกเสียงหนึ่งนะฮะ เสียงเอฟเฟกต์มันก็จะต่างกันไปเนอะเออแต่ถ้าใช้กับคู่กับ mod ของเขานะครับ เสียงเครื่องของเขากับเสียงเอฟเฟกต์นะนะฮะ เปลี่ยนเครื่องเสียงก็ต่างนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ที่เขาอธิบายมาในนั่นเนาะ ส่วน Engine Sound Pack นี่เป็นของ John Ruda ที่ จะใช้เขาเรียก ใช้ compatible ก็คือหมายความว่าใช้รวมกันได้กับทุก เขามีมาให้กับทุกรุ่นที่ซื้อกับที่ซื้อรถกับ กับจอรูด้าเลยครับเขาทำมาเป็นแพ็คเลยนะเขาแถมมาให้มันอยู่ในแพ็คเขานะครับนะอ่ะอันนี้เป็นพวกซาวนะเพื่อนๆเป็นซาวนะอ่ะมาถึง truck นะฮะ truck truck เอ่อ หลักๆเลยจะมีรถอยู่ อ่าสาม สามยี่ห้ออ่าสองสองยี่ห้อสามรุ่นแล้วกัน สองยี่ห้อสามรุ่นสามสี่รุ่นนี่แหละเพื่อนๆที่ผมซื้อมาเล่นนะครับเป็นของจอรูด้านะรถผมเล่นของ เอ่อเว็บจอรูด้าอย่างเดียวนะครับเนาะ ก็จะมีเพจสามหกสองนะแต่ไฟล์มันจะมีหลายไฟล์นะเพื่อนๆอย่างอ่าอย่าง อย่างโปรไฟล์นี้ผมเล่น สามแปดเก้าอ่าผมก็จะลงแต่สามแปดเก้าเพราะว่าเพื่อนๆก็จะเห็นเนาะ เฉพาะตัว mod รถอย่างเดียวนะครับ เริ่มตั้งแต่ Engine Sound มานะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดตัวครับเฉพาะ mod รถคันหนึ่ง นะฮะผมเลยไม่ผมเลยแยกโปรไฟล์เล่นนะฮะเป็นสาเหตุที่ผมแยกโปรไฟล์เล่นผมไม่อยากยัดเยอะเกินไปนี่ขนาดว่าเล่น สามแปดเก้านะโมเดลสามแปดเก้าเพราะมันจะมีเสียงเครื่องเสียงลมเสียงอะไรอีกรวมๆแล้วประมาณสิบแปดตัวนะฮะอันนี้ยังใส่ไม่หมดนะครับผมเลือกอันคลิปไหนผมจะเล่นอันไหนผมก็เอานั้นใส่ไม่เล่นผมก็เอาออกผมจะให้ mod มันน้อยเพราะว่าเครื่องผมมันไม่ได้แรงมากก็จะพยายาม manage mod ให้มันอยู่ในอันที่เราเล่นนะผมจะไม่ใส่ไปแล้วใส่ไว้ที่เดียวแล้วเล่นนะครับเนาะ โอเคฝั่งนี้คือ mod ที่เรา active เอามาเล่นนะครับในในแต่ละครั้งนะถ้าเราไม่เล่นถ้าเราติ๊กออกมันจะมาอยู่ฝั่งซ้ายมือนี่นะครับ อันนี้สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะสำหรับเพื่อนๆที่รู้แล้วก็โอเคนะครับเนาะ อ่ะอันนี้ผมจะมีสาม บี ดับเบิลยู สามหกสองนะครับที่เล่นประจำนะบ่อยๆนะครับสามหกสอง สามแปดเก้า สามแปดเก้าก็จะเป็น บี ดับเบิลยู สามแปดเก้าไอตัวหน้ายาวๆนะที่ผมชอบเล่นแต่ในแพ็คสามแปดเก้าเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด สี่โมเดลนะครับ ก็จะมีสามเจ็ดแปด สามเจ็ดเก้า สามแปดแปด สามแปดเก้าต่างกันไม่เยอะครับต่างกันนิดเดียว ที่ผมเห็นมีต่างกันที่ฝากระโปรงแล้วก็แดชบอร์ดภายในแค่นั้นนะครับส่วนของแต่งก็จะคล้ายๆกัน นะแต่ เเขาทำมาก็เหมือนกับว่ามีก็คุ้มอ่ะผมว่าก็คุ้มนะ <laughs> นะครับเดี๋ยวผมจะบอกราคานะครับผมขอพูดรถที่ผมมีก่อนละกันนะส่วนสามหกสองนี่มีรุ่นเดียวครับอ่าแต่มีประมาณสี่เชสซีนะมี short เอ่อมี medium มี เกือบยาวแล้วก็ยาวสุด <laughs> ใช้คำว่าเกือบยาวแล้วกันนะเพื่อนนะสามหกสองนะครับนะประมาณนี้แล้วก็จะมี Kenworth ดับเบิลยู เก้าร้อยนะที่ผมเล่นบ่อยๆนะครับที่เพื่อนๆเห็นก็ทรงจะคล้ายๆ บี ดับเบิลยู สามแปดเก้านะครับแต่ว่าตัว ฝากระโปรงที่เห็นความแตกต่างฝากระโปรงนะครับกับตัว ห้องนอน sleeper ด้านหลังนะจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงซุ้มโป่งล้อด้านหน้านะเชสซีตรงเนี้ยจะไม่เหมือนกันนะครับเนาะ อ่าอันนี้ที่ผมเล่นบ่อยๆที่เพื่อนๆเห็นเล่นบ่อยๆนะครับ ส่วน Mark R Series นี่ก็มีใน Steam Workshop เนาะแล้วก็เมื่อก่อนนี้ตอนที่ผมยังไม่ได้ซื้อ Mod สามเจ็ดเก้า มาเล่น ผมเอาคันนี้มาเล่นครับ แต่ว่าข้อเสียคือกระจก เวลาเข้าไปเล่นเกม เข้าไปเล่นในเกมแล้วกระจกมันจะเป็นเงาๆครับ มันจะไม่ชัด มันจะไม่เคลียร์ แล้วก็ mod ต้องเวลาอัปเดตเวอร์ชันต้องรอเขาอัปเดต mod มาให้เราได้เล่นได้ในเวอร์ชันล่าสุดนะฮะ อ่าพอดีผมไปเจอ mod รถอันนี้ก่อนผมก็เลยเอามาเล่นนะครับ ส่วน เค ร้อย ก็คล้ายๆตัวนี้ครับ เวลาเข้าไปแล้วกระจกมันสะท้อนนะ มันจะเวลาเราขับอ่ะมันไม่เคลียร์ครับ มันก็จะเห็น นอกกระจกไม่ชัดนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ mod ที่ผมเล่นบ่อยๆก็ของ ATS เนาะ อันอื่นมีไหมอ๋อมีล้อครับ มีล้อ อ่าล้อของ just just p o w ล้อจะเป็น Truck and Wheel Pack เดี๋ยวอยู่ไหนนะ แป๊บหนึ่งนะครับ มันจะอยู่ใน อะไรวะ ผมเลือกไอ้นี่แล้วกัน เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดู อันนี้เป็น Truck and Wheel ที่แถมมาในจอรูด้าในรถนะครับ มีมาให้นะครับ อ๋อ แล้วก็มี trailer อ่า trailer ของจอรูด้านะครับ ก็จะมีหนึ่งแพ็ค ผมซื้อมาหนึ่งแพ็ค จะมีมาห้าหางนะฮะ มีหางการเกษตรเนาะ หาง hopper ตัวนี้นะครับ มีหาง lowboy นะฮะ ตัวนี้ แล้วก็มีหางตู้เย็นนะ refrigerator นะฮะ แล้วก็มีหางแท้งนะครับ แล้ว เอ๊ะ มีห้าสิ มันจะมีหางไอ้นี่อีกหางหนึ่งอะ flatbed เดี๋ยวผมหาก่อน มันจะมี flatbed อีกหางหนึ่งครับ มันจะมีทั้งหมดห้าหางในหนึ่งหนึ่งแพ็คเขานะครับ อ่า อีกหางหนึ่งไปไหน เดี๋ยวผมดูก่อนนะ นี่นะ flatbed ครับตัวนี้นะจะไม่เหมือน lowboy นะ จะเป็น flatbed นะครับตัวนี้นะ โอเค อันนี้ trailer นะครับ ส่วนล้อ อ่า ล้อก็จะมีนี่ครับ American Wheel Pack นะฮะ มีล้อกับยางนะฮะ อันนี้เป็นยาง อันนี้เป็นล้อนะครับ ของจอรูด้าเขาก็มีมาให้นะ ที่ผมให้เพื่อนๆดูอันนี้ อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้นะครับ ของจอรูด้า อันนี้ก็เป็นล้อกับยาง แต่ว่า อ่า ผมซื้อของ Just Style มาเล่นก่อน <laughs> แล้วมันมีตัวเลือกให้เล่นเยอะกว่าด้วยนะฮะ ผมก็เลยเล่นอันนี้ซะส่วนมาก ของที่เขาแถมมาผมไม่ได้เล่นนะครับ อ่า ของ ATS ที่ผมใช้ประจำก็น่าจะมีประมาณนี้นะเพื่อนๆ ที่ใช้ประจำนะครับ ที่เห็นว่ามันมี mod มันเยอะขนาดนี้เพราะว่า mod รถมันเยอะครับ mod รถมันหลายตัวมาก mod ยศ mod รถ mod รถหนึ่งคันเนี่ยประมาณ สิบเอ็ด ไฟล์นะครับ ไฟล์พื้นฐานที่ต้องลงให้ครบ ถ้าลงไม่ครบ เวลาเข้ามันจะบั๊กหลุดนะฮะ แล้วก็เขาจะคอยอัปเดต อัปเดต เวลาอัปเดตเวอร์ชันเนี่ยเขาก็จะอัปเดตแล้วก็แจ้งมา ในอีเมล แล้วก็ใน Discord ให้ผมเรื่อยๆ อ่า ทีนี้มาถึงราคา ราคา อ่า เอาราคาเครื่อง ราคาพวกเสียงเครื่องเนี่ยอยู่ประมาณ ไฟล์ละ เอ่ออย่าง Volvo นี่ผมซื้อมาคู่นี้ผมซื้อมาประมาณห้าร้อยครับ อ่ามันเขาขายมาเป็นแพ็คคู่นะฮะจริงๆซื้อเดี่ยวได้แต่ผมซื้อคู่มันถูกกว่านะฮะห้าร้อยประมาณห้าร้อยไม่ถึงไม่ถึงห้าร้อยดีครับสี่ร้อยกว่าๆนะฮะเป็นเสียงเครื่อง Volvo ดี สิบสาม ใช้กับ อ่า Volvo วี เอ็น แอล ตัวใหม่นะครับใน American Truck ได้นะครับรุ่นเดียว <laughs> รอว่ารถใหม่เข้ามาจะใช้ได้ไหมผมรอลุ้นอยู่นะแต่ยังไม่เข้าเร็วๆนี้หรอกผมว่า นะฮะแล้วก็ พวก C Cat สี่สิบหกเนี่ย ไฟล์หนึ่งผมจำไม่ได้นะอยู่ประมาณ สองร้อยกว่าบาทนะถ้าผมจำไม่ผิดนะสองร้อยกว่าบาท นะพวกเสียงเครื่องนี่อยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาทครับต่อไฟล์ นะครับนะก็เพื่อนๆก็ต้องดูนะว่าชอบเสียงไหนไปฟังเขามีตัวอย่างเสียงให้ฟังใน YouTube นะของ C Mod นะเข้าไปฟังกันชอบตัวไหนก็ซื้อมาเล่นแล้วก็อย่าลืมว่าชอบแล้วต้องดูด้วยว่า support รุ่นที่เราจะเล่นไหมนะ เออประมาณนี้นะครับส่วนหางหางห้าห้าหางที่มาในแพ็คอ่ามี พันหนึ่งครับตอนผมซื้อน่าจะเอ้ยไม่ใช่แปดร้อยตอนนั้นเขายังไม่ขึ้นราคาผมซื้อแปดร้อยนะฮะได้มาห้าหางนะสามารถรับงาน World of Truck ได้แค่สองหางก็คือหางตู้เย็นกับหางการเกษตร อีกสามหางรับงานในเกมได้รับงาน World of Truck ไม่ได้นะครับ เนาะ แล้วก็เพจสามหกสามแปดเก้าผมซื้อมาเก้าร้อย แปดร้อยปลายๆเก้าร้อยด้วยนะฮะ นะครับเพจสามแปดเก้าก็ไอตัวหน้าเหลี่ยมตัวนี้ หน้าเหลี่ยม อเมริกาหน้าเหลี่ยม <laughs> นี่หน้าเหลี่ยมนะตัวนี้นะครับสามหกสอง สามหกสองโทษทีครับสามหกสองนะซื้อมาประมาณแปดเกือบเก้าร้อยนะครับ อ่าส่วนสามแปดเก้านี่ผมซื้อมาตอนเขาขึ้นราคาแล้วนะ เอ่อ ตอนที่ยังไม่ขึ้นราคาตอนนั้นก็ขายแปดร้อย สามแปดผมมาซื้อตอนขึ้นราคามาแล้วตอนนั้นซื้อไม่ทันนะฮะ พันหนึ่งนะฮะพันนิดๆพันต้นๆนะครับเนี่ยสามแปดเก้านะพันต้นๆนะครับส่วน Kenworth ดับเบิลยู เก้าร้อย ผมซื้อตอนเขาลดราคาผมซื้อคันแรกเลยที่เอามาเล่นนะฮะตัวนี้ ดับเบิลยู เก้าร้อย ตัวนี้นะครับ อ่าแปดร้อยนะฮะเจ็ดร้อยกว่าบาทแปดร้อยต้นๆนะเขาลดราคาอยู่ด้วยตอนนั้นนะครับนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับส่วนอันอื่นก็เป็นพวกแผงแดชบอร์ด แล้วก็ มี skin นะครับ skin แล้วก็พวก จี พี เอส ไม่มีอะไรนะครับนะประมาณนี้นะฮะที่ใช้ประจำก็มีที่พูดถึงให้เพื่อนๆได้ดูกันอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่ง Euro Truck บ้างนะครับ Euro Truck นะ ในฝั่ง Euro Truck นะครับเพื่อนๆก็จะมีไม่เยอะนะ ฝั่ง Euro Truck นี่ผมจะเล่น ส่วนมากจะ มี mod รถใน Steam อยู่ หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ แล้วก็มีเสียงเครื่องส่วนมากจะหนักไปทางเสียงเครื่องนะครับ ผมไปที่เสียงเครื่องก่อนแล้วกันนะ ที่ผมเล่นประจำนะครับ อ่า ก็จะมี Scania ดี ซี สิบสาม นะครับ Engine Pack นะ อันนี้ก็ของ Cmod นะ เสียงเครื่องผมมาส่วนมากผมจะเล่นของค่าย Cmod นะครับ นะ อันนี้ของ Scania พวก Scania S Scania R นะ Scania P ได้นะครับ Scania P อ่า ใช่ แต่ Scania Streamline ไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้นะ โอเค แล้วก็มี Interior Noise Sound Mod อันนี้เป็นเสียงภายในทั่วไปนะครับ ใช้ได้กับทุกรุ่นในเกมนะครับ นะ แล้วก็จะมีเสียง Def นะฮะ Def ไม่ใช่เรียก ดัฟ แล้วกันนะ <laughs> ดี เอ เอฟ อ่ะ หนึ่งร้อยห้า เอ็ม เอ็กซ์ สามร้อย นะครับ ตัวนี้ใช้กับ ดัฟ หนึ่งร้อยห้า นะครับ รุ่นเดียวนะฮะ ใช้ได้รุ่นเดียวนะครับ แล้วก็จะมี Scania ดี ซี สิบหก ขีดหนึ่งหก ซี อ่า Sound and Engine Pack อันนี้เป็นเสียงเครื่อง วี แปด นะ วี แปด ของ เอ่อ อ่า เขาเรียกอะไรนะ ของ Scania ที่ วี แปด นะครับ มี มี ห้าร้อยยี่สิบ ขึ้นไปนะ วี แปด ที่เป็นรหัส ดี ซี สิบหก นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้กับ Streamline ใส่ได้นะครับ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ Scania ดี เอส ซี สิบสี่ ขีดหนึ่งสี่สี่ ตัวเนี้ยที่เสียงโบ เสียงโบหอนหอนนะที่ผมเล่นใน Scania โฟร์ Series นะฮะ ที่ตอนนี้เล่นในคอนเทนต์พยายามขับให้เหมือนจริงที่สุดอ่ะ เนี่ยคือเสียงเครื่องรหัสนี้เลยนะเพื่อนๆ Scania ดี เอส ซี นะฮะ สิบสี่ ขีดหนึ่งสี่สี่ Sound นะฮะ เป็นเครื่อง วี แปด รุ่นเก่านะครับ เป็นรหัส สิบสี่ นะ มีอยู่ให้รู้สึกจะมีให้เลือกอยู่ สาม สาม ตัว มี สี่ร้อยหกสิบ แรงม้า สี่ร้อยแปดสิบ แล้วก็ ห้าร้อยสามสิบ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ <laughs> นะมีแค่สามตัวนี้นะ อันเนี้ยที่ที่เสียงโบหอนๆนะครับนะตัวนี้เนอะ แล้วก็จะมาที่ Road and Wind นะ น้อยก็เสียงยาง อันนี้เสียงยางนะครับ เวลาเราใช้วิ่งในเกมนะ มันก็จะมีเสียงยางนะ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ Mutter Reverb นี่ก็คือเวลาวิ่งในอุโมงค์ วิ่งออกนอกอุโมงค์ ฟังด้านซ้าย ฟังด้านขวา เสียงมันก็จะไม่เหมือนกัน อะไรประมาณนี้ก็คล้ายๆตัวที่อยู่ใน American Truck ตัวเดียวกันเลยครับเนี่ยเขาทำมานะครับ แล้วก็มีเสียงสิ่งแวดล้อมนะ ฝน ฟ้าร้องนะครับ แต่เสียงในเกมตอนนี้ใกล้เคียงกับของเขามากแล้วนะ เออผมใช้กับไม่ใช้นี่ผมแทบว่าจะไม่แตกต่างนะครับ ก็ลองเพื่อนๆก็ลองไปฟังใน YouTube กันดูก่อนตัดสินใจซื้อนะนะครับ ย้ำว่าไม่มีสปอนเซอร์นะครับ อันนี้ผมซื้อมาเล่นเองหมดนะครับนะ โอเค แล้วก็มีเสียง DAF Euro หกนะฮะ อ่า ตัว เอ็ม เอ็กซ์ สิบสาม อันนี้ Euro หกนะ Euro หก ก็คือตัว เอ่อ DAF จะบอกว่าไงตัวที่ยังมีขายในโชว์รูมอ่ะอ่าอันนี้ใช้ได้ทั้งกับ DAF Euro หก แล้วก็ DAF เอ็กซ์ จี Plus นะครับ ตัวแล้วก็ตัวใหม่ แต่ไอตัว เอ็กซ์ ดี เนี่ยผมยังไม่ได้ลองว่าใช้ได้หรือเปล่า น่าจะใช้ไม่ได้ เพราะวันนั้นผมเข้าไปเล่นแล้วมันไม่โชว์ขึ้นมานะครับ หรือผมไม่ได้ไม่ได้ยัดไปไม่รู้ เดี๋ยวผมจะลองดู ผมยังไม่ได้ลองนะครับ เอ็กซ์ ดี แต่ เอ็กซ์ จี Plus ใช้ได้นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ สิบสาม รหัสเครื่องเดียวกันนะครับเนาะ แล้วก็มีเพื่อนๆจะเห็นชื่อมันซ้ำกัน เพราะมันมีไฟล์ OpenDAF เขาจะให้มากับทุกทุก mod ทุกตัวที่ซื้อนะครับ ไว้สำหรับที่เราจะไป add รถที่เราต้องการใช้กับเครื่องตัวนี้ได้นะครับนะแล้วก็มี Volvo Volvo ที่ผมขับบ่อยๆ และได้ยินที่ผมบอกเครื่องสมจริงก็คือรหัสนี้นะครับ Volvo เอฟ เอช สี่ ดี สิบสาม เค อ่า ตัวนี้นะครับนะอ่า แล้วก็มีอ่าอันนี้เป็น OpenDAF นะฮะ แล้วก็จะมีเสียงเครื่อง แมน นะฮะ แมน ที จี เอ็กซ์ จี เอ็น นะ ตัวใหม่ที่มีกล้องนะครับ ตัวนี้เนาะ แล้วก็มี แมน ตัวนี้ที่เป็น ที จี เอ็กซ์ ที จี สอง นะครับ ตัวนี้จะเป็น อ่า ตัวนี้ใช้กับตัวแรก ตัวแรกที่ผมจะบอกว่า ตัวตัวแรกเลยอะ <laughs> ที่ไม่มีขายในโชว์รูมแล้วอะตอนนี้ <laughs> ผมผมเรียกไม่ถูกนะ นะฮะ โอเคนะ แล้วก็มี Scania วี แปด นะครับ ตัวนี้ อ่า อันนี้ใช้กับเครื่อง วี แปด มันอันนี้อันนี้เป็นค่าย Mac ค่าย Mac เอ่อผมมีสองค่าย มี CMOD กับ Mac อะไรเนี่ย Mac ห้าสองเจ็ด อะไรสักอย่าง เดี๋ยวผมดูก่อน <laughs> จำชื่อเขาไม่ได้ อ่า Mac สองเจ็ดหนึ่งสอง นะครับ อ่า จะมีของแมนกับของ อ่า Scania วี แปด ที่ผมซื้ออันนี้มาเพราะว่าเสียงอันนี้เพราะกว่าของ CMOD <laughs> ที่บอกกันตรงๆ ลองไปฟังดูก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ นะ โอเค อันนี้ก็เป็น Volvo ครับ มันจะมีสองไฟล์ มีไฟล์ที่ใช้ธรรมดากับ OpenDAF นะฮะ นะ แล้วก็อันนี้ อ่า เป็นไฟล์ที่อัปเดตมา อ่า อันนี้เป็นไฟล์ที่อัปเดตมา ตัวนี้ใช้กับ หนึ่งจุดสี่สาม นะ อันนี้ผมน่าจะโหลดจากในไอ้นั่นมาหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ แต่ปกติผมใช้ตัวนี้อยู่นะครับนะ โอเค แล้วก็มีเสียงภายในของ Scania นะครับ อ่า ใช้คู่กับเครื่องตัวตัวของ Scania ที่ใช้ได้กับ Scania นะ เสียงก็จะแตกต่างกันไปนะ โอเค เสียงเครื่องก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ก็ทีนี้ก็มาดูรถ รถที่ผมใช้ประจำก็จะมีอันนี้ครับ Scania อาร์ เจ แอล อันนี้เป็น mod ใน Steam นะที่ผมบอกเพื่อนๆว่าเป็น mod ฟรีนะฮะ เนี่ย เพื่อนๆก็ search ตามนี้ได้เลย อาร์ เจ แอล Scania นะครับ ใน Steam Workshop นะในเนี้ย เนี่ย search ได้เลยนะฮะ เนี่ย search ตรงนี้ได้เลย อาร์ เจ แอล ก็ขึ้นแล้วเนี่ย อาร์ เจ แอล นะฮะ นี่ปึ๊บ ไหนว่า เดี๋ยว ผมเอานี่ออกก่อน อ่า โอเค มาไหมอ้าวทำไมไม่มา <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ กลับไปหน้าหลักใหม่ก่อน อ่ะ อาร์ เจ แอล มันจะมี skin ด้วยไงเพื่อนๆนะมันจะมี skin เอ้ยนี่อ่ะมาแล้วนี่นี่ตัวนี้ครับนี่ ที่ผมใช้นะครับ ก็คือ search ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมี dashboard ของ โฟร์ Series ที่ผมขับอยู่นะครับ นะ แล้วก็ฟิสิกส์ mod ฟิสิกส์อันนี้ mod ช่วงล่างนะครับ ก็ ถามว่าดีไหมก็ดีครับ นิ่มนิ่มดีใช้มันก็นิ่มดีนะฮะแล้วก็มีอันนี้ไว้ออนไลน์ครับ มีเสียงเครื่องเครื่อง Volvo ใช้ได้กับ ทุกรุ่นนะที่ใส่ได้รถทุกรุ่นเลย เจ็ดร้อยห้าสิบ ไว้ไปเล่นใน Truck เอ็ม พี นะครับถ้าเกิดแบบอยากขับแรงๆนะฮะก็เป็น mod ตัวนี้เนาะ แล้วก็ Scania เอ็น จี Dashboard นะครับ แล้วก็ พี จี อาร์ เอส ตัวนี้ก่อนที่ผมเล่น Scania P ก็คือ mod ตัวนี้นะ ฟรีอย่างที่ผมบอก mod ฟรีเหมือนกันนะครับนะ โอเค แล้วก็มีล้ออ่าล้อ Old School ตัวนี้ที่เล่นบ่อย นะครับ จะเป็นล้อลายที่มีสีเหลืองสีขาวอ่ะอ่าตัวนี้นะครับนะ ส่วนมากใน ETS นี่จะเป็น mod ใน Steam Workshop ทั้งนั้นนะครับ เพราะว่า mod เยอะ mod เยอะ มี mod ให้เลือกเยอะมากครับ เพื่อนๆไปโหลดเล่นกันได้เลย อันนี้เป็นพวก skin ครับ แล้วก็ไฟสปอตไลท์นะ ประมาณนี้นะครับที่ผมเล่น นะนอกนั้นจะหนักไปทางเสียงเครื่องครับ ถ้า Euro Truck เนี่ย จะไม่ค่อยมีรถครับ รถมีอยู่ สองรุ่น ส่วนก็จะเป็น Scania นะครับ นะโอเค ก็ เพื่อนๆที่มาคอมเมนต์ให้ผมรีวิว mod ก็ น่าจะโอเคนะครับ ผมจัดให้แล้วนะ <laughs> นะครับเพราะว่า ก็เล่นอยู่ประมาณนี้นะ mod ทั้งสองเกมนะครับเพื่อนๆ ก็ ย้ำว่าไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะ ผมซื้อมาเล่นเองนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้ว ถูกใจ mod ตัวไหนหรือว่าอ่าผมซื้อยังไงอ่าเดี๋ยวบอกผมบอกวิธีการซื้อ ของจอห์นลูด้าเนี่ยผมจะซื้อผ่าน อ่าบัตรเครดิตโดยผมใช้บัตรเครดิตของ True Money Wallet นะครับ อ่าเป็น Visa Card นะ เราสามารถเติมเงินเข้าไปใน Wallet แล้วก็ ใช้ได้เลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เป็นเราเอาเงินไปกู้ของ True มาใช้ก่อนนะครับ คือมันเหมือนกับเราเติม Wallet นี่แหละ แต่เขาจะมี บัตร True Wallet Visa Card ให้เรานะฮะ เราไปสมัคร ไปสมัครขอใช้นะครับ เขาก็จะมีบัตรมาให้เลย เราจะใช้วงเงินเท่าไหร่ เราก็เติมเข้าไปเท่านั้นนะครับ เออได้ได้เลยนะครับ ผมก็ใช้ซื้อของ นี่แหละในออนไลน์ทั้งหมดนะ เพราะว่าผมจะไม่ใช้บัตรเครดิตซื้อของนะครับ เอ่อเพราะว่าบัตรเครดิตเนี่ย ไม่อันนี้ผมคิดเองนะ ผม ไม่ป้องกันเรื่องการโดนแฮ็กด้วยครับ ถ้าผมไปซื้อแล้วผมมีวงเงินในบัตรเยอะๆเนี่ย มันสามารถแฮ็กได้ใช่ไหม เราไม่รู้ว่าเว็บเว็บต่างประเทศเขามันมีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ผมก็จะใช้บัตร Visa Card ของ True Wallet เขาแฮ็กมาก็ไม่เจอตังค์ฮะ <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้เติมตังค์เข้าไป เต็มที่ก็เติมซื้อของใน เซเว่นนะประมาณนั้นนะไม่ได้เติมเยอะนะครับนะ ก็ทั้ง Zmod ทั้งจอรูด้าเลยนะครับนะก็ผมก็จะใช้ตัวนี้ซื้อนะครับนะโอเคยังไง ถ้าเพื่อนๆจะอยากได้ลิงก์เว็บไซต์เขาก็สอบถามมาได้นะครับเดี๋ยวผมเอาลิงก์มาแปะไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับผมไม่ได้แปะใน description นะเพราะว่า เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะฮะยังไงถ้าเพื่อนๆซื้อก็ฝากบอกเขาให้เป็นสปอนเอ๊ะ Mango Gaming Thailand รีวิวมานะครับเขาจะได้ติดต่อมาเป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะ <laughs> โอเคถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็ฝากกด subscribe ช่องเป็นกำลังใจให้มะม่วงด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ